ครับก็หลังจากที่ ประกอบใช้งานเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาลองทดลองใช้ดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อาจจะมองดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ว่าผลที่ได้ออกมาก็คือ อย่างที่เห็นนะครับ จะได้ฟอง อากาศออกมาคือเต็มๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือฟองอากาศที่ได้นะครับ ประโยชน์ไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะครับสำหรับนวัตนักเอ่อเวนจูรี่ ในนวัตกรรมตัวนี้ที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับทำให้มันใช้ได้สองอย่าง ก็คือทั้งเป็นตัว เวนจูรี่นะครับให้ ฟองอากาศอย่างที่เห็นในภาพนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการทำเป็นมอเตอร์ดูดน้ำมันก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่า ผมได้ ก็คือทำเผื่อไว้สำหรับดูดน้ำด้วยนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็คือ ปลายของ ท่อเวนจูรี่นะครับ เราจะทำไว้สำหรับต่อสายยางเพื่อที่จะดูดน้ำออกก็ได้นะครับกรณีที่ต้องการ ดูดต้องการใช้มอเตอร์สองนิ้วดูดน้ำ เพื่อจับ กุ้งหอยปูปลาที่เราได้เลี้ยงไว้นะครับหรือจะทำเป็น หรือจะทำเป็นเวนจูรี่อย่างที่เห็นก็ได้นะครับ ครับท่านใดสนใจ สั่งซื้อติดต่อมาได้ ตามคลิปวิดีโอ ด้านล่างนี้นะครับ
คลิป
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คลิปน้องภู Channel นะครับ
ครับ
จบมาแล้ว